กี่ภพชาติพรากเราจากกันไป แต่สายแนนมันบ่เสื่อม
คนพัทลุงโดยเฮียชัก พี่อิ๋วซึ่งเป็นคนคอยดูแลครูเจเจมาตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ปรับทางเป็นลูกรังขึ้นเขานางพันธุรัตน์และเราก็ได้ร่วมกันทำผ้าป่ารอบนั้นก็หลายหมื่นเข้าไปดูว่าครูขอของขวัญวันเกิดก็คือขอทำผ้าป่า ในเดือนตุลาคมประมาณสองปีที่แล้วที่ผ่านมาทุกคนช่วยกันเป็นอย่างดีสิ่งที่แปลกประหลาดอันเนี้ย คนที่อยู่ในสถานที่ รู้เห็นเป็นอย่างดีก็คือมีฝนดอกพิกุลร่วงลงมารอบตัวของครูประมาณเหมือน เปลวละอองครับทำไมถึงเรียกว่าฝนดอกพิกุลเพราะว่าตัวของเม็ดฝนที่ตกลงมามีความสีขาวขุ่นเหมือนดอกพิกุลเหมือนดอกน้ำมนต์ ตกลงมาโดนหัวโดนหน้าโดนตาโดนผิวแล้วมันซึมเข้าไปในผิวตกถึงดินแล้วมันหายไปในดินประมาณสักไม่ถึงยี่สิบวินาทีครับ ดอกพิกุลเป็นดอกไม้ที่ใช้บูชาองค์พระเขี้ยวแก้วจุฬามณีดังนั้นการได้รับฝนดอกพิกุลนั้นหมายถึงว่าเทพีองค์ที่จะลงมาอยู่ที่นี่ไม่ได้ธรรมดา การได้รับฝนดอกพิกุลไม่ได้หมายความว่าเป็นความมหัศจรรย์นะครับสำหรับครูแล้วแต่เป็นคำขอร้องเพราะว่าครูเองบอกว่าถ้าเราจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งท่านจะต้องมีจิตในการช่วยเหลือมวลมนุษย์โดยแท้เราจะไม่สร้างพระเราจะไม่สร้างเทวรูปเพื่อให้เป็นเครื่องประดับแต่เราจะสร้างที่สักการะ ที่มั่นคงและช่วยเหลือมวลจากการได้รับรู้ว่าท่านเป็นผู้ขอร้องโดยเอาฝนดอกพิกุลลงมาคนในสถานที่ไม่มีใครจับกล้องทันหลายคนบอกว่าถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยคือคนในสถานที่เห็นกับตาแต่ไม่มีใครสามารถถ่ายรูปทันเพราะว่ามันมาแค่แวบเดียวมาให้เรารับรู้ว่าเราขอให้ท่านเป็นผู้ทำนะ ประมาณนี้ครับ